สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี ของยีหลาน้อยอุ๋งอิงทั่วโลกทั่วประเทศ พ้อกันอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ มื้อนี้สิเอาเรื่องของวงใหม่วงสองนะฮะ ก็คือวง สาวน้อยลำเพลินโชว์ ของบอสโจของเฮียหน่อยเนาะ เพิ่นร่วมกันบริหารพี่น้อง มื้อนี้สิมาเว้า เรื่องของพระเอกท็อปนราชัยนะฮะ มื้อนี้เราได้ออกมาเว้าว่าเรามาอยู่วงสาวน้อยลำเพลินโชว์นี่ เราบ่ได้มาเป็นพระเอก เราบ่ได้มาเป็นหมอลำ เรามาเป็นหยังพี่น้อง <laughs> เรามาเป็นหยัง เรามาเป็นวิทยากรบ่ <laughs> เราสิมาแชร์ประสบการณ์ของเราที่อยู่กับหมอลำมา ตั้งแต่น้อย จนว่าฮอดซุมื้อนี้ เราสิมาแชร์ประสบการณ์ ให้น้องๆในวงใหม่นี่วงวงสองนี่เนาะให้เข้าใจในการเป็นหมอลำ ว่าเฮาสิเฮ็ดโตจั่งใด อดทนไปจั่งใด เอ่อเรื่องโซเชียล แกก็บ่เก่งดอกแกว่าแต่ว่า เฮาสิเฮ็ดจั่งใดเฮาสิให้มีตัวตนในโซเชียล ในการโปรโมตเจ้าของในการโฆษณาตัวเองนะฮะ ขยันอดทนเป็นได้ทุกบทบาท ท็อปนราชัย แกแสดงได้ ทุกบทบาท แต่บทบาทที่คือคัก ตัวโกงพี่น้อง <laughs> เป็นตัวโกงคือคือท็อปนราชัยนี่ โอ้ยสมบทสมบัติครับนะฮะ เราเป็นได้ทุกบทบาท พระเอกก็เป็นมาแล้ว ดาวไล่ก็เป็นมาแล้วตัวตัวตลกก็เป็นมาแล้ว กระเทยก็เป็นมาแล้ว เป็นในเบิด ท็อปนราชัยเนี่ยความสามารถเยอะ นะครับ แต่ว่า บทบาทที่ โดดเด่นของเรานั่นคือตัวโกงคักขนาด โอ้ย แสดง ผู้ร้ายดาวร้ายนี่คือขนาดสมบทสมบัติครับ เราอยู่ระเบียบวาทศิลป์ห้าปีพุ่นเด้พี่น้อง เราสิเอาประสบการณ์ ที่เคยอยู่นำหมอลำ ที่เคยอยู่นำระเบียบ มาเผยแพร่ให้น้องๆในวง สาวน้อยลำเพลินโชว์ฟังนะฮะ แล้วเราสิเว้าไปแนวทางแนวใดเนี่ย ก็สิขอเชิญพี่น้อง มาเบิ่งแนวความคิดของเราเราสิเว้าไปทางใดเนาะเอาเชิญครับ
อ้าย ที่มาตรงนี้ อันดับแรกบอกไว้ก่อนเลย อ้ายไม่ได้มาเป็นพระเอก อ้ายบ่ได้มาเป็นหมอลำ อ้ายจะเอาประสบการณ์ความรู้ที่ตัวเองสะสมมามาถ่ายทอดให้หมู่โต อ้ายบ่ได้เก่งเด้ครับ แต่อ้ายเป็นคนบ่ขี้คร้าน ไปถามใครก็ได้ท็อปธนาชัยเป็นคนที่บ้าแล้วก็ขยันแต่เขาไม่เก่งเขาไม่เก่งเขาไม่ดังท็อปธนาชัยนะเขาไม่ดัง แต่เขาทำได้ทุกอย่าง ก็คืออ้ายเฮ็ดเฮ็ดได้ทุกอย่างที่นี่พระเอกอ้ายก็เป็นมาแล้ว ตลกอ้ายก็เป็นมาแล้วตัวโกงอ้ายก็เป็นมาแล้ว อ่ะที่นี่มันมันก็เลยแบบว่าอ้ายก็คือสุดเพดานแล้ว คันอ้ายที่เป็นพระเอก อ้ายบ่มา
อืมอืม
พี่ฮอตดี้เป็นคนเสมอต้นเสมอปลายแล้วก็รับผิดชอบสูงมาตั้งแต่ไหนสิบหกปีที่รู้จักกัน อ้ายกับไอ้ฮอต
ก็เหมือนเดิมทุกวัน
ก็คือพี่ฮอตก็เป็นคนเดิมของน้อง ก็ภูมิใจเนี่ยถ้าบ่ได้สร้างคุณงามความดีนำกันหรือว่าบ่ได้ฮักแพงกันอยู่กันแบบครอบครัวมาก่อนจะไม่มีทางคืนมาหากันได้แบบนี้นะครับแม่ติ๋มเหมือนกันน้องก้อยเหมือนกัน สมัยนั้นมันมีอีหลีครับแต่มันยาก มันยากมาก
ไม่มีโซเชียล
ใช่ครับแต่สมัยนี้ โอกาสอยู่รอบตัวมุมุโตได้น้อง อยู่รอบตัวทุกคนเลย ทุกคนที่เป็นนิวเจนเนี่ยไอ้เบิ่งแล้วมีความสามารถกันเบิดเลย ไอ้ถึงอยากบอกว่า ไม่ต้องกลัวนะครับ
อืม
ไม่ต้องกลัว แล้วก็ไม่ต้องไปอิจฉาคนที่เขามีพรสวรรค์ เราไม่มีพรสวรรค์ไม่ต้องไปอิจฉาคนที่เขามีพรสวรรค์ให้คิดแค่ว่า พรแสวงแซงพรสวรรค์ได้จริงๆไอ้เป็นคนที่ระวังเพราะว่าไอ้อยู่ระเบียบวัฒนศิลป์เนี่ยห้าปีเต็มๆเนี่ยไอ้จะถูกปลูกฝังตลอดหนูสังเกตไหมศิลปินระเบียบวัฒนศิลป์
จริง อืม เวลาออกสื่อ
เวลาโพสต์สื่อ เขาจะโพสต์เรื่องเสียๆไหม
ไม่มี
แต่ปลูกฝังอันดับแรกคือ ไม่ให้มีเรื่องเสียๆอะไรที่เป็นเรื่องส่วนตัวยิ่งไม่ต้องโพสต์ลงไป
อืม
อันนี้คือโซเชียลมันดีเลยครับมันมีคุณมันก็มีโทษ
ถูก
โพสต์บ่ได้ดีก็ยิกเจ้าของเอา
อืม
โพสต์บ่ได้ดีก็ยิกเจ้าของเอา มันมันมีคุณแล้วมันก็มีโทษบางทีมันมันเป็นดาบสองคมนะคือเฮาฮู้กันดีอยู่แล้ว แล้วก็สร้างตัวตน ตัวเองให้เด่น มีอย่างดีเอาออกมาใส่ มีอย่างดีออกมาใส่อย่ากักไว้ลูกอย่ากักไว้
เป็นจั่งใดพี่น้องฟังแล้ว เราเว้าดีเนาะ โอ้ประสบการณ์เราหลายพี่น้องเราอยู่กับวงหมอลำมาครับ เราเฮ็ดได้ทุกอย่างนะฮะ เราก็บอกน้องๆทุกคนนะครับ พรสวรรค์ ถึงเฮาสิบ่มีขอให้มีพรแสวง ก็สามารถแซงพรสวรรค์ได้แล้วว่า <laughs> โอ้คำนี้ว่าถือคัก นะฮะแล้วก็ให้ฮักกันเด้อ แล้วว่าให้ฮักกันให้กอดกันไว้นะฮะ บ่มักกันเด้ คันมักกันห้ามเลยแล้วว่า ถ้าความรัก มักกัน เข้ามาปั๊บสิพังทันทีเลยบ่ว่าวงการใดนะครับ อันสิมีเรื่องนั้นเรื่องนี้เข้ามาดอกวุ่นวายเข้ามาดอก คันคันได้มักกันเอากันอือสิเป็นตัว บัดนี้เราก็เว้าแนวหนึ่งพรแสวงแซงพรสวรรค์นี่แหมโอ้ยครับนี่แหมแน่นอนอีหลีกับระบอบแนวหนึ่งอ่าระเบียบวาทศิลป์ที่เราอยู่มา กฎของเพิ่นเลยข้อแรกคือ ต้องตระหนักนะฮะข้อแรกคืออั่นห้ามโพสต์เรื่องส่วนตัวลงเฟซบ่ว่าซังไผบ่ว่าบ่พอใจไผเออเครียดให้ไผก็สร้างให้ยิกเจ้าของไว้ว่าซั่นห้ามโพสต์อันนี้คือกฎของอ่าระเบียบวาทศิลป์ข้อแรกนะฮะเพิ่นตระหนักในตรงนี้ เห็นบ่เฮาบ่ค่อยเห็นเด้ระเบียบวาทศิลป์โพสต์นั่นโพสต์นี่บ่มีเด้นะฮะเขาเจ้าเฮ็ดได้อีหลีว่าเนาะคืออีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเห็นบ่อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนี่มีทั้งพรสวรรค์มีทั้งพรแสวงเห็นบ่อีหลาน้อยก็เลยดังก็เลยปังอืมผู้ลางคนบ่มีพรสวรรค์แต่ว่าคันมีพรแสวงนี่สามารถแซงพรสวรรค์ได้คือละว่านะแต่ว่าอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนี่มีทั้งสองอย่างพี่น้องจวด <laughs> นะฮะเอ้ามาฟังแล้วเว้าต่ออีกพี่น้องยังบ่ทันได้จบเด้แล้วเว้ายาวคือหยังเอาอันนี้เอาเป็นตัวอย่างไม่พี่น้องได้เบิ่งซื่อๆขออนุญาตเฮียหน่อยแล้ว <laughs> นะฮะนะครับเอาเชิญฟังต่อพี่น้องเชิญฟังครับ
ตอนนี้เราเราเริ่มต้นนับหนึ่งกันทุกคนนะครับเนี่ยพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพื่อนมีประสบการณ์มาจากไสกระซังแต่ลำเพลินโชว์ปีแรกเราก็เริ่มนับหนึ่งไปด้วยกันไปพร้อมๆกัน พี่ก้อยเนี่ย พี่ก้อยลำไม่เก่งนะครับ แต่พี่ก้อยเล่นเอาซีนน้ำตา
Inner เออ
ซีนที่เฮ็ดให้คนให้เราเอาจุดเด่นของเรามามากลบจุดด้อยคนละคนมาผมลำบ่เป็นลำไม่เป็น
อืม
แต่เล่นให้ได้คนจะไม่พูดถึงเรื่องลำหนูเลยกันไอ้เป็นคนให้โอกาสคนแต่ให้ไปแล้วอย่าพูดคำว่าบอผมเฮ็ดบ่ได้ให้เฮ็ดซะก่อนเด้อ
ให้พูดก่อนว่าขอลองอืม
เฮ็ดซะก่อน อ่าเดี๋ยวผมสิลองเบิ่งครับ
อืม
ทำไปแล้วมันไม่ได้ไม่ผิดนะครับอย่างน้อยเราก็ได้ลองทำไอ้บ่ฝากอย่างไรหรอกเพราะว่าเฮาสิได้เรียนรู้นำกันหลายอยู่
หลายมื้อ
แต่คือเป้าหมายเดียวคือฮักกันเด้อจับมือกันให้แน่นๆลำเพลินโชว์เราต้องไปได้ไกล
อืม ถูก
และก็ต้องมีคุณภาพโซเชียลใครมีช่องมีอะไรทำ
อืม
มันขยันแต่ต้องแบ่งจัดสรรเวลาให้ได้แต่ถึงว่ามื้อนี้อ้ายเอื้อยเพิ่นบอกว่าเฮาตั้งใจซ้อมเนาะมื้อนี้ซ้อมแล้วเฮาค่อยรีแลกซ์ถ่ายกัน
นั่นล่ะพี่น้องเราเว้าดีเนาะฟังแล้วเป็นจั่งใดพี่น้องมีความคิดสร้างสรรค์เฮ็ดให้มันได้น้องๆนุ่งๆลูกๆหลานๆนะครับที่เข้ามาในวงการศิลปินหมอลำใหม่ๆนะฮะก็ต้องเรียนรู้จากผู้เพิ่นมีประสบการณ์นี่ล่ะมาก่อน บ่ว่าสิเป็นหมอลำหลายๆคนนะฮะ คือจังเพิ่นมีประสบการณ์จังยายติ๋มจังซี่เนาะ เออฮอดดี้ทวีสินจังซี่พี่ก้อยนะฮะเพิ่นมีประสบการณ์อยู่ในวงหมอลำมาก่อนนะครับ อันนี้ก็ให้ถามให้เรียนรู้นำเพิ่นนะครับ และเรื่องโซเชียลนี่ มันเป็นดาบสองคมแล้วว่า มันมีดีแล้วมันก็ต้องมีลบ มันก็ต้องมีร้าย มันอยู่ มันอยู่นำกันพี่น้อง โซเชียลเฮ็ดดีก็ได้ดีเฮ็ดบ่ดี เอฟ ซี เพิ่นก็เห็นอยู่ในโซเชียลนั่นล่ะพี่น้อง เป็นดาบสองคมเด้อ แล้วก็สร้างตัวตนของเจ้าของนะครับ โซเชียลนี่อย่าขาดถ่ายซุมื้อถ่ายดูๆเฮ็ดให้พี่น้องได้รู้จักตัวเอง ให้ผู้อื่นถ่ายเจ้าของน่ะบ่แม่นว่าเจ้าของไปหาถ่ายแต่ผู้อื่นเด้ เจ้าของบ่ถ่ายเจ้าของจักเที่ยนั่นเขาเจ้าบ่จักเด้ <laughs> ไปว่า ไปว่าถ้าถ่ายถ่ายข่อยถ่ายซุมื้ออยู่ถ่ายแล้วไปถ่ายแต่ผู้อื่น ผู้อื่นพุ่นล่ะก็มีตัวตน <laughs> เจ้าของนี่อันแฟนคลับแฟน เอฟ ซี เลยบ่เห็นหน้าจักเที่ย <laughs> จักแม่นไผได้ยินแต่ชื่อนะฮะให้ฮักกันไว้แล้วว่า นี่แหละครับ แล้วว่านางเอกก้อยนี่เราก็ลำบ่เก่งดอกว่าซั่นแต่ว่าเราเอาจุดเด่นของเรามากลบจุดด้อย จุดด้อยก็คือลำบ่เก่งปานใดอืมจุดเด่นของเราแม่นหยังพี่น้อง โศกประเภทเจ้าน้ำตานี่ โอ้ย ได้การเลยเออนี่ จุดเด่นของเราคือการให้การโศกการเศร้าเนาะสำหรับก้อยนะฮะประสบการณ์เราหลายเราก็ให้ข้อคิดกับน้องๆทุกคนในสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับก็สิเป็นแบบอย่างที่ดีต่อไปนะครับ เอ้าท้ายนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้พี่น้อง คลิปหน้ายังพ้อกันใหม่เด้อ เดินทางไปไสก็ปลอดภัยกันทุกผู้ทุกคนเหตุการณ์ในงานให้เจริญรุ่งเรือง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ